ไม่ร้อนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด
เมาพี่ซาง
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ร้อนที่ไหน
สวัสดีครับเชฟ
ไงคะ
เชฟครับ
พี่บีคะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณเมนูรังสรรค์อะไรครับวันนี้
รังสรรค์เมนูวันนี้
ไหนดูดิ
ภาษาไทยก็
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไก่ใต้บาดาล
ไก่ใต้บาดาล
ภาษาอีสานก็ปกลกไก่ค่ะ
ปกลกไก่โอ
อ่า ไอ้
้วันนี้เชฟรัฐครับ ลงมือทำด้วยเมนูรังสรรค์
อืมกว่าจะได้
โคกลกไข่อิหยังก็
ก็ปกลกไก่ค่ะ
ปกลกไก่
อันนี้มีแม่แม่ควรมื้อนี้ได้เมนูหยัง
กว่า กว่ากว่ากว่าจะได้ที่ลงนะคะ
อ่า
จนว่าสิบหกนาฬิกา
อ่าสิบหกนาฬิกา
บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้ได้ไปสองหมอแล้ว
สิบหกนาฬิกาก็คือ
อันนี้เป็นผัดผักบุ้งนะคะใส่เนื้อ
สี่โมงเย็น
บ่ายสี่โมงนะครับ
หมูค่ะ หมดไปแล้วอะ
มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะกว่าจะมีที่จุดจอดนะคะ
เออ ครับ
เออ
กว่าจะโยนไข่แตกใช่ไหมครับ
กว่าจะโยนไข่แตกก็จะลงตรงไหนนะคะ
โอ้วันนี้
สิบหกนาฬิกาจาก
แล้วหม้อนั้นน่ะ
วันนี้ผัด
อันนี้ตอนกระเว้นมาหั่นหมดไปแล้วค่ะ
ผักบุ้งใส่หมูค่ะ
เออ
นี่ค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ค่ะอ่า
อันนี้คือเมนูรังสรรค์อะไรครับเชฟ
ผักบุ้งใส่หมูชิ้นค่ะ
โอ้ผมนึกว่าผักผักบุ้งมุดน้ำ
ผักบุ้งหมูชิ้น
เขาเขาเขาเอาตอนไปหมดเลยค่ะโอ้เอานะเหลือเหลือแต่น้ำแล้วค่ะ
บาดาลอยู่ โอ้ตอนไปหมด
ข้าวข้าวสาวตอนไปหมด้แล้ว
โอ
ตอนตอนผ่านก็ว่าไม่ใส่น้ำแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
เขาเขาซาวตอนขึ้นบกหมดแล้ว
อืมเขาซาวไปหมดแล้วค่ะ
โอ
เอามาทีหลัง้ก็เอาน้ำไปค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้โคกลกไก่เมนูนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ครับเชฟ
จะเสร็จห้าโมงยี่สิบค่ะสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนะคะ
ห้าโมงยี่สิบนะ โอ
เออ เดี๋ยวถ้ามาก่อนจะได้กินไก่ดิบค่ะ
้ ครับ ต้องมา
<laughs> ต้องมา
ค่ำๆนะ
ค่ำๆสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ครับ อื
มา มารถหนังคนน้อง
ม
มาตอนนี้ไม่ได้ยังยังลงกลุ่มไม่ได้ค่ะยัง
เอาแม่มาพ่อแม่
ครับ
สุกไม่ทั่วถึงเลยค่ะ
สุกสุกแล้วถึงจะ
ถึงจะ
รายงานข่าว
ค่ะถึงจะรายงานข่าวแจ้งทางกลุ่ม
ครับ
อ่า
มาใต้อาบ
เมนูนี้นะครับรังสรรค์โดยเชฟรัตนะครับ
ค่ะ
และ commentator เป็นเชฟนุ้ยนะครับ
เชฟนุ้ยนะคะเชฟนุ้ยนอน
<laughs>
เชฟนุ้ยก็จะก็จะหาที่จอดได้เชฟนุ้ยจะเป็นลมแล้วค่ะ
ปวดหัว เชฟนุ้ยจะเป็นลมใช่ไหม
มันร้อนแล้วค่ะ
อ่า
ปังๆไปแล้วกันนะคะ
ก็เลยรังสรรค์ให้
คุณป้าคุณป้าหนูนอนรอเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ
อ่า
แต่ตลาดก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถอยรถอยู่นี่รอบตลาดพอดีเลย
ครับ ครับเอาเบิ่งนี่ถ่ายปกก่อน เอายืนยิ้มยิ้มเออยิ้มยิ้มจับนั่นน่ะนำเออ
ค่ะ อืม
โอเค
ค่ะ
เชฟรัดครับจัดแล้วนะครับ
นี่ค่ะจะให้
ครัวหลังห้านแถมมี
สวย
แถมมีไออาหารเสริม
อาหารเสริม
ผลไม้วิเศษ
ค่ะ
อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
อืมบะฮุง
บักฮุงภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
มะละกอ
โอ้สุกหรือดิบ
ภาษาปากีสก็
ฮะ
บาปายา
ปาปายา
อ่า
แล้วก็ตำลงนี่เขาเรียกป๊อกป๊อก
ป๊อกป๊อก
เออ
เลยรวมกันเป็นปาปายาป๊อกป๊อก
ปาปายาป๊อกป๊อกอ่าเชฟรัฐจัดให้ครับ วันนี้
ตำได้เลยค่ะ
ตำได้เลยใครอยากตำ
ให้เวลาแค่ ถึงนี้ถึง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มค่ะ
อ่าเชฟรัฐก็จะเก็บครัว
จะเก็บครัวค่ะ
แล้วก็เตรียมย้าย
เตรียมย้ายค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนเชฟรัฐ
เจอกันที่ปทุมค่ะ
ปทุมนวนครใช่ไหม
นวนคร
เออฝากติดตามเบิ่งแย่มเชฟรัฐน้ำด้วยครับที่มือกับเขาวหลังครัว
วานาที ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชฟรัฐนี่เพิ่นรังสรรค์แต่ละเมนูมีแต่สุดยอด อีหลีเออโอ้หันมาทางพี่บัดนี้อีหยังอีหยังอีหยังคุมุบคุมุบคุมุบอยู่นี่
พระเอกมาครับกำลัง
ฮะ
กิน
อีหยังคุมุบคุมุบหันหลังคุมุบคุมุบอยู่
กำลังกินบักสีดาครับ
โอ้แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ น้องแมนมนรักครับ
เอ่อมนลัก
เพิ่งเข้ามานะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ อ่า
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
ครับ เฮ้มนลักนะครับ มนน้องแมนมนลักนี่ยังเกาะซื้อเต็มเจ้า
มนรักสุรินทร์เมืองสุรินทร์ครับ
เออมนลักเมืองสุรินทร์น้องใหม่ไต่ดาว ที่จะมาร่วมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ แต่ว่าสังกัดอยู่วงสอง สาวสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผม
แต่ก็ต้องเฟ้นอีกเทื่อนึงแม่นบ่
ครับผม
พอโจ้ให้มา
รอแจ้ง
ให้มาโชว์ตัวก่อน ครับ นี่ฝากติดตามมื้อแรกนี่แหละครับ
ติดตามด้วยนะครับ
เพิ่นสิขึ้นบนเวทีครับ โอ้หันมาทางพี่บัดนี้ทีมลูกๆเต้าๆเออ
นับนับปลาเกือบ
ได้จากครัวป่ะนี่
บ่ซื้อไหม
เตี้ย
ซื้อข้างหน้าไม่กินแล้วกัน
โอ
อันนี้ FC ให้มาฝาก
้ FC มาฝาก อันนั้นยังปนปลาทูป่ะ
อืมอืม
อืม
อันนี้ปลาทูปน
อิหยังอิหยังเคาะอิหยังปอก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 
เนี่ยเนี่ยปลาทูปน นี่ปลาทูปน
อ๋อเห็นลูกกินได้พ่อก็ดีใจ
พอไปกินเขาวแต่หมู่บ้านคุณ
ไปเห็นหยังบ่ได้กินข้าว
นอนนอนพักนอนเนี่ยยังวะ
โอ้คือยังมานอนให้มันตายเลยซะกันนะ
มือจำใจแล้วไอ้บ้านกับผู้ว่าตื่นหิวเขาวว่าสันเดินนอน
เอ อ
พอถ่ายคลิปอัดไว้อัดไว้อัดไว้แล้วก็นอนตัวมือหนาถ่ายไหม
ต่อ
อื
บ่ได้ลงอะ
ม
ผมยังเดียวขี่รถจาก
น่ะเสื้อรุ่นนี้พ่อก็ยังบ่ได้อีกล่ะ
นั่นมาหอด มาหอดบ้านน้องคลิป
FC เฮ็ดมาให้14โต
บ่มีพ่อซ้ำ
FC เฮ็ดมาให้
ไปเฮ็ดมาให้แต่ว่าบ่มีพ่อซ้ำแม่นบ่
เดี๋ยวอันของน้องสั่งเฮ็ดอีกอยู่เอาสีส้ม
เออ
อันนี้ครบแท้แน่นอนค่ะ
เกือบพ่อบ่ล่ะ
เออ
แซ่บอยู่
น่าสิได้กับทุกคน
เกือบจะมีคำว่าเกือบอีกนะ
โอ้เบาบาดเว้ย
อืม
สดปนคำใหญ่ดีว่ะ
เอาผู้สาวกินข้าวคำหน่อยเลย
แซ่บไหมอะเห็นบ่น่ะ
เออ
นั่นไหม
เห็นบ่
น้องเบียร์ก็กินข้าวหน่อยเบียร์ยังไง
ยันว่ากินคำใหญ่หรอกโยม
เบียร์
เรากินแต่กลับเราบ่กินเขาวไอ้บ้านน่ะ
เบียร์เบียร์อาบน้ำมึงไปนี่อีหลีอะ
บ่อาบดอกมันนี้เพราะว่าหอนโพด
ไปนอนไสมาเมื่อคืน
นอนใจนอนบ้านดอก
เพิ่งมาเมื่อเช้านี่
แม่นออกมาหกโมงเช้าพากันตื่นสวย
ก็ยังว่า
ดีนะขี่รถมาฮอด
นอนตั้งแต่เที่ยงของหมู่บ้านละพอมาตื่นตั้งตีสี่ของหมู่เช้า
เอ อ
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับก่อนเรื่องนี้ครับ
ผู้ใดก็ยังหุ่นดีแท้คือนางเอกแท้ โอ้ยอยากกินโค้กเย็นๆเด้อว้ายพู้นกินนำก็เฮ็ดงานนำอาจารย์บาทหม้องมันสิรวยไปหน้า
แม่น นี่ล่ะคนสิรวยไปมัน
โอ้ย สาธุเพิ่นว่า โอ้ย มีหม้องอยู่หม้องเซาแล้วก็สาธุนำเด้ออีหล่าเอ้ยเฮ็ดห้องให้พ่อนอนบ่ล่ะ เวลาไปลำ เวลาไปลำทางพู้นพ่อได้แวะเข้าไปนอนนำแหน่
อยู่ผู้เดียวเลยปากซอย
ฮะเฮ็ดหม้องนอนไว้ให้พ่อบ่ล่ะ
พอจะเห็นเฮ็ดเอาเงินมากู้ก่อนพอ
เวลาไปลำอยู่แถวกุฉินารายณ์สิได้ไปนอนอยู่พู้น
เอาเงินใหม่หลักเฮ็ดเงินก่อน
เออ ให้เบิดนั่นล่ะ กู้มา ดอกร้อยละยี่
เดี๋ยวละบาทก็พอแล้ว
ร้อยละยี่พู้นแหล้ว
หลาย
เบิ่งทรงแล้วคือสิกู้ไปโดนวะโอ้ กินหลายๆแหน่เด้อพ่อพ่อมหาจำเริญเพราะว่าสิได้ขับรถตู้แล้ว เดี๋ยวบ่มีเหี่ยวมีแรงขับรถตู้เดะ เออ โอ้ หลังเวทีอิหยังน้อวัววัววัวหรือโอ้ รถประดับมาแล้วครับ รถประดับเข้าแล้ว โอ้วัยรุ่นว่ะวัยรุ่น มีตีกันบ่มื้อแลงมีตีกันบ่มื้อแลงมีตีกันไหมเย็นเนี้ย
ไม่มีครับผมผมไม่
ไม่มีนะ
ผมผมไม่ตีกันแน่นอน
เออ มีนักเลงไหมแถวเนี้ย
อ๋อมีแต่ แต่ผม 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 ผมไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว ผมก็แค่มาดูเฉยๆ
เออ เออ
ถ้าเขาเปิดก่อนผมก็เปิดกลับ
เออ โอ้ มีเปิดกลับด้วย ระวังนะ ใครเปิดก่อนผมเปิดกลับ
เปิดไม่เป็นอันตราย
เออ ใครเปิดก่อนผมเปิดกลับ ระวังเด้อเป็นไงคำนี้
กลัวแต่เขาเปิดแล้วเจ้าของหลับ
ผมไม่ ผมไม่มีเรื่องกับใครครับ แต่ใครเปิดก่อนผมเปิดกลับ
ผมกลัวเปิดแล้วหลับ
<laughs> เอาไปน้องครับคลิปนี้ฟังไว้สำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ